เราก็จะมาซื้อของนะคะ เตรียมที่จะไปช่วยแจกน้ำท่วมนะคะ ในวันพรุ่งนี้ก็หลักๆที่จะซื้อเลยที่คุยกันไว้ก็จะเป็นพวกยารักษาโรคเบื้องต้นนะคะ แล้วก็จะมีข้าวสารอาหารแห้งนิดหน่อย ตอนนี้ก็เดี๋ยวลงไปซื้อยากันนะจ๊ะ
แก้มของเราหรือไว้กินตามทาง นี่คือกับแก้มเรานะครับ
นี่ก็จะเป็นยา ต่างๆ ที่พึ่งยาแก้แพ้ยาพารา
แปดเอเห็นว่าเอา
โอ้ยมันก็เหมือนกันแหละเพิ่มไม่กี่ขีด
ไม่มันจะได้พอดี
พี่เหนียวไม่เข้าเรื่องให้เขาไปเลย
สวัสดีค่ะ เราจะมาร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ทำบุญมากับเรานะคะ ในหนึ่งถุงเราก็จะมีข้าวห้าโล ก็มีข้าวเหนียวด้วย มาม่า มาม่าจาก แบคโค ปลากระป๋อง น้ำปลา น้ำพริก ยากันยุง เทียน ทิชชู่ แล้วก็ยารักษาโรคต่างๆนะคะ มียากันเน่า น้ำหนึ่งแพ็คจากเฮียติอาหารป่า เดินทางกันเจ็ดโมงเช้านะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมทำบุญมา ขอให้รับบุญไปทุกคนนะคะ สาธุค่ะ
ออกเดินทางแล้วนะคะ รอแม่มาประมาณชั่วโมงนึงแล้วแม่ยังไม่ถึงเลย
แม่มึงอะมาช้า ไม่ว่าจะเป็นงานวิกงานวัดงานจัดงานหา แม่มึงไม่เคยมาเร็วสักที ช้าตลอด
จะรีบมาหาพ่อมึงเหรอ
ตอนนี้ก็ถึงที่วัดแล้วนะคะแล้ว รอป้าแตนนะคะ แล้วก็รอน้าอ๊อดอีกคนหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ร่วมกตัญญูที่จะพาพวกเราเข้าไปแจกของกันนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะนั่งเรือกันเข้าไปข้างในข้างในลึกๆอีกน้ำหมูแต่งตัวไปกัน
ไอหมูเขาไม่ได้บอกเลยเขาไม่ได้จัดงานมีเวทีอะไรเลย
ไอ้เจ๊บอกว่าพี่หมูต้องร้องแปดเพลง
เหรอมึงก็ไปร้องในหอระฆังมึง
แม่ง แม่งบอกให้ผมแกะเพลงสาวผักไห่มา
ไอ้เสีย
แม่งเด็ก
จริงเหรอ
โอกาสหน้า
พี่จะมาหาใหม่
มึงไปหาแม่ก่อนได้ไหมตอนนี้ แม่เพิ่งโทรมาลอยคออยู่สามวันแล้ว
ป้าแตนมาด้วยนะคะ
Birthday to you
ยังไม่ได้เกิดเลย
ตายตายนะ Happy birthday นะลูกนะร่วมกันทำบุญนะร่วมกันทำบุญนะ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 สองอย่างรวมกันเลยลูกขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงสาธุ
ก็ยังไม่จบไงเขาให้จบก็ยังไม่จบ
เล่นไปแล้ว
เขาให้จบ
เขาเล่นใส่กระเป๋า
นี่จดมุกไว้อยู่ ทางเดียวกัน
มีใครใส่นมยัง
อุ้ยเล่นไปแล้ว
ว้าว
หายยังหายยังหยุด หยุดเออ
แตน
เดี๋ยวให้หมีโทรเลยเดี๋ยวให้หมีโทร
สื่อซ้าย
กับของทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แจกของผู้ประสบภัยน้ำท่วม
แม่ดีใจมากๆเลย
ดีใจเดี๋ยวเรา
ใจออสมากนะที่อุตส่าห์แนะนำมานะ
ได้ครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปกับคุณแม่แล้วก็พี่นกไปสู่ด้านในแต่ละบ้านเลยที่โดนน้ำท่วมจริงๆแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะครับศิลปินตลกนักร้องหลายท่านศิลปินดาราด้วย
ไม่ใช่เอาอันนี้เสียบข้างๆไว้อย่าให้มันตุ้ม
ทำอะไร
ใครนับนับเลย
คนสวย
แมวแม่ดอกอีกคน
แม่ออกนี่คนสวย เอองาน
เพื่อนรักเพื่อนรัก
งานเยอะๆจะได้มีเงินให้แม่นะลูกนะ
หวังแค่นี้แหละ
เยอะๆคู่นะลูก
ร่วมบุญกันนะคะ
อ่ามาดูของฮะ
ขอบพระคุณครับท่าน
ใครเชื่อใจพี่เสียไปเลยจ้า
ไอ้หมูไอ้หมูคู่ไอ้เสียไปเลย
โอ้โหนี่
ตามลุงเขาเนี่ยอ่ะ
ไปได้
มันปิ่นนะจ๊ะคุณดูคนพายเรือ
หวานไหมหวานไหมอย่างเงี้ย
กรอบกรุบ
โอ้จองด้วย
พี่เวียยังกรุบเลยอ่ะ
ไม่เปียกไม่เปียกเขาแพ็คแล้วมีหมาเปล่า
แมวเยอะไหม สี่ตัวแมวสี่ตัว
วนไปตลอดนะลูกตลอด
น้ำด้วยน้ำเดียวไปให้เล็กก็ได้เรียกกูลงไปแล้วจ่อมเลยนะ
อ๋อจับพี่นกหน่อย
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
แค่นี้แหละลงได้ก็ลึกนะมึงอ่ะไปเลยอยู่ไหน เอาพี่เดินละ
มีน้ำมีน้
ำน้ำเยอะแยะ
มีน้ำมีขัน
คนละมุก
เฮ้ยมึงระวังมันลึกหรือเปล่า
ไม่ลึกไม่ลึก
เดี๋ยวตกจ่อมไปนะ
บาวนี่บาวนี่
โหลึกขนาดนั้นเลยเหรอ ลึกจริงใช่ป่ะ ลึกลึกลึกมันเป็นแอ่งนาไงเราจะเข้าไปลึกๆอีกเทียก็เป็นมือไหว้ ที่ไหนลึกพี่เทียก็จะไหว้เข้าไป
ขึ้นมาทางนี้
ไม่เชื่อตามนายกเขาสั่งวะ
ทำไม
เขาบอกอยู่
ว่า
ใครอยู่พื้นที่ต่ำก็ให้ย้ายไปอยู่พื้นที่สูงซะเพราะมันตายต่ำไง
อ่านี่ยายอยู่นี่ไง
นี่
มามามารับยายมีหมามีแมวไหม
แม่มาเป็นกำลังใจให้ยายหล่อหน่อยแม่
ยายสู้ๆนะยายใช่ยายใช้ผ้าอนามัยเปล่า ยายหลังเดิมมีราตรีวิทยวัฒน์อยู่หลัง สู้ๆนะยาย
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะยังไม่หมดยังไม่หมด
อ้าวเอก
เอาน้ำหนึ่งแพ็ค
ไม่มี
อยู่สองคนเอาขนมไปโอเคครับ
เก็บผักบุ้งไปแกงด้วย
อ้าว
โอกาส
พ่อเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ว่าอย่างเนี้ยเข้าไปด้วย
ได้จ้ะ
ไม่มีอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวอยู่คนเดียว น้ำน้ำไปด้วย
สาวมีน้ำไหม
เรา
แอมเปิดฝา
ครับขอบคุณนะครับ
มึงบวชใครวะ
โทษค่ะ
ขอผ้าอนามัยสองชุด
สองชุด
ที่บ้านเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไหมครับ
มีเลี้ยงทั้งหมาทั้งแมวเลย
อ่าอาหารหมาแมวชุด
เอามากล่องไว้เลย
นะสุภาพบุรุษสุดซอย
ดูเขาหน่อย ดูหน่อยดูหน่อยมีอะไรฝากคุณช่วยบ้างไหม
อ่าผู้นำไปทางไหนต่อครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปบ้านนี้ยายหมดเงินหรือยัง
อันนั้นเก้าสิบ
เก้าสิบสอง
เก้าสิบสอง
เฮ้ยยายเก้าสิบสองยายขอผ้าอนามัยหน่อย ลูกเก้าคน แล้วอยู่ครบไหมครบ โอ้ยสุดยอด
และอีกยานึงก็เบลก
เออ
ชอบขุดดิน
จริงหรือเปล่า
ยายกินได้ยายกินเบียร์ป่ะ
ใครใคร
ขโมยอะไรยายไปอ่ะ
คุยด้วยเอาไข่ยายมาได้ยังไง
ซื้อมาให้
ยายเอ้ยจอยทุกวันขวัญยืนนะยายนะนี่น้องๆเขาเอามาช่วยนี่น้องๆเนี่ย
ค่ะยาย
ขอบคุณมากเลยลูก
ปีหน้าวันเกิดบูมไม่ต้องมีอย่างนี้อีกนะ
ไม่เอาแล้วนะ
ไม่เอานะแบบนี้นะวันเกิดเธอ พอแค่นี้พอนะ
ขอขอบคุณแทนชาวตำบลท่าดินแดงด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่นำของมาให้ค่ะขอบคุณค่ะ เราเตรียมของมาทั้งหมด สามสิบ ชุดนะคะ แต่ว่าไม่พอแจก คือพอเรามาลงพื้นที่นะคะ บางทีเนี่ย คนที่มาบริจาคอ่ะเขาก็จะวางไว้ข้างหน้าใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ชาวบ้านเนี่ยบางคนไม่ได้ออกไปเอาไงวันนี้เราเอาของมาแล้วก็ลุยเข้าไปแจกข้างในเลย แต่ว่ามันก็ยังไม่พออยู่ดี
ไปเรื่อยๆประมาณสี่สิบ สี่สิบห้า
สี่สิบ สี่สิบห้า ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้า แต่หนูว่าไม่อยากให้มีโอกาสหน้า อยากให้น้ำมันลดลดเร็วๆ แล้วก็จะได้กลับมาอยู่กันปกติเหมือนเดิม ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆ ตอนนี้ฝนตกแล้วเราต้องรีบกลับก่อน แล้วของก็หมดแล้วด้วย เสียดายมากเลยที่เตรียมมาน้อยเกินไปนะคะ อนุโมทนาบุญทุกคนนะคะ
ยายของหมดแล้วเอาของเหรอยาย
ของหมด
แล้ว
ของหมดแล้วยาย
รอลาตีไก่ออสค่ะ บอกว่าแวะเก็บมาดันไม่รู้ไปแวะดันกันตรงไหน ลาตีมาเลย ลาตี เอาออกคันแรกนะคะ คันสุดท้าย ไม่ไหว
แล้วเรือเอียงมาอย่างนี้จากไกลเลยนะ
ช่วยยังไงนี่ช่วยพายไอ้มันบอกว่านั่งคันผมไม่ดี ผมรู้จักที่นี่ดี
พาเขาไป เดี๋ยวเราไปโผล่ข้างหน้ากันนะ ให้เขาตกใจว่าเรามาทางลัด ตกใจว่ามึงหายไปไหนกัน
ทำไมไม่มาสักทีวะ